LWS Wisdom
แล้วถ้าอยากส่งเสริมเรื่องของความรักและความสัมพันธ์นะคะ
โอ้
ที่ไหนดีคะพี่โจ
อ๋อ อย่างนี้ครับอย่างนี้นะอย่างนี้นะทีนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักกับความสัมพันธ์นะครับก็ทำไมถามอย่างนั้นล่ะอยากจะได้เองใช่ไหม
อยู่แล้วจะได้มีคนมาอยู่ด้วย
อ๋อโอเคโอเค
ซื้อแล้วจะได้มีคนมา
จริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่างนี้ครับแต่ละคนเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยจะมีความมีคู่ไม่มีคู่เนี่ยแตกต่างกันนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนาะมันเรื่องฮวงจุ้ยอาจจะช่วยได้บ้างนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของตัวเราเองนะครับเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ต้องคิดดูนะครับว่าปกติถ้าเราอยากจะอยู่กับใครนานๆเนี่ยนะครับหรืออยากจะมีความรักนะครับหรืออยากชวนให้เขามาอยู่ด้วยเนี่ยมันคงจะเป็นในเรื่องของลักษณะของความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ใดเป็นความสัมพันธ์ที่อยากจะมีคนอยากจะเข้าหาเราครับความสัมพันธ์ซึ่งเป็นธาตุไฟที่เป็นร้อนๆหรือความสัมพันธ์ซึ่งเย็นๆครับ
เย็นๆค่ะ
เย็นๆเนาะอะถ้าใช้หลักการตามนี้นะครับเราก็จะบอกได้ว่าความสัมพันธ์ซึ่งเป็นเย็นๆเนี่ยนะครับก็ควรจะอยู่ทางด้านทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเป็นหลักนะครับแต่ว่าไม่ว่าฮวงจุ้ยจะหันไปทางทิศใดนะครับถ้าเราทำตัวเราเองเนี่ยไม่ให้เย็นเนี่ยก็คงน่าจะยากนะครับทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้มองประตูทางเข้านะฮะหรือประตูซุ้มทางเข้าหมู่บ้านนะครับหรือประตูทางเข้าบ้านเป็นหลักแต่ต้องไปดูนะครับในเรื่องของตัวห้องนะครับหรือว่าวิธีการในจัดเครื่องเรือนนะครับเพราะว่าการจัดเครื่องเรือนภายในบ้านอันนี้เขาเรียกว่าเป็นฮวงจุ้ยเล็กนะครับฮวงจุ้ยอย่างขนาดย่อมซึ่งเป็นฮวงจุ้ยที่เราใช้งานจริงเนี่ยต้องไปดูว่ามันไม่ได้มีปราณนะครับหรือว่าพลังชีหรือพลังงานต่างๆนานาเนี่ยซึ่งมาขัดขวางทำให้เราเนี่ยนะครับรู้สึกหงุดหงิดหัวใจเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะอะไรนะครับพัฒนาความสัมพันธ์นะครับหรืออยากทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเนี่ยต้องดูในเรื่องของการจัดรายละเอียดการตกแต่งภายในบ้านหรือภายในห้องพักของเราเป็นหลักครับ
อืมถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้อาจจะมีคลิปต่อไป
ได้เลยไม่มีปัญหาครับอ้าว
<laughs> เฉพาะเรื่องความรัก
ได้ครับงั้นอาจจะเป็นในเรื่องของการจัดห้องนอนเพื่อความรักจัดห้องนอนเพื่อมีบุตรจัดห้องนอนเพื่อมีโชคลาภอะไรอย่างนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับได้เลยได้เลยได้เลย
และความสัมพันธ์ค่ะ มาว่ากันอีกทีค่ะ ค่ะตะกี้พี่โจพูดถึงเรื่องของตำแหน่งห้อง
อ่าครับ
ค่ะจะมีความสำคัญ
ครับ
ในเรื่องของด้านต่างๆซึ่งจะไม่เหมือนกันค่ะอยากทราบว่าตำแหน่งของห้องต่างๆอะค่ะ
ครับ
เราควรพิจารณาเลือกว่าอะไรควรอะไรไม่ควรบ้างอะคะขอเป็นแบบเป็นพื้นฐานก็ได้ค่ะ
ได้ครับก็จริงๆในแง่ของการออกแบบนะครับหรือในแง่ของฮวงจุ้ยเนี่ยมีอยู่หลากหลายนะครับหลากหลายเลยเนาะทีนี้เราต้องคิดว่าอย่างนี้นะครับคือห้องที่เป็นห้องที่มีความสำคัญมากเลยนะครับของบ้านนะครับก็คือห้องนอนเนอะเพราะเราใช้พักผ่อนห้องนอนเนี่ยนะครับควรจะเป็นห้องซึ่งเข้าถึงนะครับหรือว่าบุคคลภายนอกเนี่ยนะครับเข้าถึงไปได้ยากที่สุดนะครับไปได้ยากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นหมายความว่าควรจะอยู่ทางด้านหลังบ้าน ลึกๆนะครับหลังบ้านนะครับเพราะว่าคนโดยทั่วไปเนี่ยอาจจะเข้าไม่ค่อยได้โดยตรงนะครับเพียงแต่ว่าบ้านเนี่ยลักษณะใหม่ๆเนี่ยนะครับซึ่งมีการออกแบบกันเนี่ยเราออกแบบในลักษณะซึ่งเป็นของฝรั่งเป็นหลักนะครับหรือว่าทางตะวันตกเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเรามักจะเอาห้องนอนถ้าเป็นชั้น2นะครับเราก็มักจะเอาห้องนอนเนี่ยมาไว้ทางด้านหน้าบ้านเพื่อให้เห็นคนไปใครมานะครับแต่ถ้ามองให้ดีการเอาห้องนอนไว้ทางด้านชั้นบนเนี่ยนะครับทางด้านหน้าบ้านเนี่ยถือว่าอยู่ด้านในสุดของบ้านได้ไหมคำตอบคือได้ถ้าบันไดนั้นทำให้ไปถึงห้องนอนหลักหรือห้องนอน master นั้นไกลที่สุดในบ้าน ก็ถือว่าใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในแง่ของทางฮวงจุ้ยที่เป็นคนจีนที่ชื่นชอบเนี่ยนะครับห้องนอนของบ้านนะครับควรจะอยู่ด้านในนะครับซึ่งก็คือด้านในของตัวบ้านเป็นหลักนะครับไม่ใช่อยู่ทางด้านหน้าห้องอื่นๆนะครับที่ต้องไปดูนะครับก็คือห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับห้องน้ำในเชิงฮวงจุ้ยคือห้องที่เก็บทรัพย์เพราะว่าปกติเวลาที่เรารับประทานไปเรียบร้อยแล้วเราก็ถ่ายออกใช่ไหมครับเมื่อถ่ายออกก็ต้องมีที่เก็บทรัพย์นะครับก็เป็นที่ที่ควรจะต้องเก็บมิดชิดนะครับเพราะฉะนั้นห้องน้ำก็เป็นอีกห้องหนึ่งซึ่งควรจะต้องอยู่ในพื้นที่ซึ่งอาจจะต้องมองไม่เห็นโดยตรงนะครับในสมัยโบราณเนี่ยห้องน้ำนะครับก็ถ้าเขาจะไม่เอาห้องน้ำไว้ในบ้านเลยนะครับเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นแหล่งที่มาของเชื้อโรคแต่ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับลักษณะทางด้านสุขภาวะดีขึ้นนะครับเรามีส้วมเรามีชักโครกที่ทันสมัยขึ้นนะครับการห้องน้ำไว้ในบ้านไม่ผิดปกตินะครับแต่การเอาห้องน้ำไว้กลางบ้านพอดีเป๊ะ นะครับในเชิงฮวงจุ้ยถือว่าไม่ค่อยดีนักถ้าจะให้เป็นตำแหน่งห้องน้ำที่ดีควรจะเป็นห้องน้ำซึ่งอยู่ทางด้านมุมบ้านหรือขอบบ้านเพื่ออะไรครับเพื่อให้สามารถที่จะระบายอากาศไปได้เป็นอย่างดีนะครับถัดไปคือห้องครัวนะครับห้องครัวก็เหมือนห้องปรุงอาหารห้องปรุงอาหารก็เหมือนห้องแห่งความลับในการที่จะได้มาซึ่งรายได้ของเรา เราไม่ควรจะเอาห้องครัว มาไว้ทางด้านหน้าบ้านนะครับหรือเข้าไปปุ๊บเจอห้องครัวเลยอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับเพราะว่าทุกคนนะครับในแง่ฮวงจุ้ยคือเขาจะเห็นหมดนะครับว่าเรากำลังประกอบอาชีพอะไรเรากำลังจะประกอบทำอาหารอะไรบ้างนะครับทุกคนจะทราบความลับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญควรจะเอาห้องครัวนะครับไว้ทางด้านไกลบ้านหน่อยนะครับส่วนห้องรับแขกไว้ทางด้านหน้าบ้านถูกต้องแล้วนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีปกติบ้านก็จะมีบ้านชั้นเดียวบ้าน2ชั้นบ้านหลายชั้นใช่ไหมครับตำแหน่งบันไดเป็นตำแหน่งสำคัญนะครับตำแหน่งบันไดเป็นตำแหน่งสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับว่าจะทำให้โฟลว์ภายในบ้านเนี่ยสามารถที่จะไหลได้สะดวกหรือไม่นะครับปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่าเพื่อความประหยัดพื้นที่เราจะเอาบันไดไว้กลางบ้านแต่ไว้กลางบ้านเนี่ยมีความหมายว่าเราควรจะไว้แบบชนิดที่เปิดประตูเข้าไปแล้วไม่ได้เห็นตัวบันไดโดยตรงนั่นหมายความว่าไงครับเมื่อเปิดประตูบ้านเข้าไปบันไดควรจะอยู่ไม่ทางซ้ายก็ทางขวา นะครับแต่ไม่ใช่อยู่ตรงหน้าเราตรงประตูเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ดีนักครับ
ค่ะพี่โจ คำถามที่ผ่านมาจะเห็นว่าเป็นเกี่ยวกับคนที่จะเข้าไปอยู่อาศัย
อ๋อใช่ครับ
ค่ะแต่ทีนี้ค่ะในคำถามที่มีคนถามเข้ามาเนี่ยมีนักลงทุนด้วยค่ะพี่โจ
อืมโอเคครับ Investor
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะเป็น investor ค่ะก็ถามเข้ามาที่ว่าสำหรับนักลงทุนเองเนี่ยอยากจะ เลือกโครงการที่จะเข้าไปลงทุนน่ะ มีหลักการของฮวงจุ้ยเข้าไปช่วยพิจารณายังไงบ้างอาจจะเป็น ขอเบื้องต้นสักนิดหนึ่งค่ะเพื่อการพิจารณา
ได้ครับได้ครับก็จริงๆในแง่ของฮวงจุ้ยเนี่ยมันถ้าจะพูดถึงในแง่ของinvestor นะครับหรือการลงทุนนะครับในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันคงมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ให้ไว้คร่าวๆอย่างต่อไปนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับก็คือในการเลือกทำเลนะครับปกติเวลาที่เราเลือกทำเลที่เป็นที่พักอาศัยเนี่ยนะครับเรามักจะเลือกในทำเลซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรนะครับต้องการจะอยู่เองนะครับสงบเงียบนะครับอยู่สบายนะครับอันนี้คือเพื่อการพักผ่อนแต่สำหรับตัว Investor เนี่ยนะครับจะต้องเลือกในทำเลซึ่งคึกคักนะครับจะต้องคึกคักถ้าบอกว่าคึกคักคืออะไรครับคึกคักก็คือทำเลที่มีการเคลื่อนไหว บ่อยๆเยอะๆมากๆนะครับซึ่งก็คือทำเลซึ่งเป็นทำเลเขาเรียกว่าทำเลมังกรนะครับหรือทำเลซึ่งมีปราณเนี่ยนะครับหรือว่าพลังงานเนี่ยเคลื่อนไหวค่อนข้างมากดูได้จากอะไรบ้างนะครับก็ดูได้จากกิจการการค้าต่างๆนานาที่มีนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับเวลาที่ Investor จะลงทุนที่ใดที่หนึ่งเนี่ยอันนี้พี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นการลงทุนเพื่อปล่อยเช่าก็ต้องไปเลือกดูในทำเลซึ่งคาดว่าจะนั้นได้นะครับทีนี้คอนโดในลักษณะนี้นะครับหรือว่าบ้านในลักษณะนี้นะครับหรือว่าอพาร์ตเมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ลักษณะนี้มีอยู่เยอะแล้วนะครับแต่สิ่งที่ต้องเข้าไปดูเพิ่มเติมคือห้องนั้นๆเนี่ยนะครับควรจะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามเพราะว่าการมีลักษณะต้องห้ามแปลว่าอะไรครับอาจจะทำให้มีคนเช่าไม่ตลอดเวลาเพราะว่านักลงทุนต้องการ return คือค่าเช่าตลอดเวลาการที่ห้องมีตำหนินะครับหรือห้องที่มีโอกาสที่จะมีผู้เช่าได้ไม่ตลอดเวลาอันนั้นต่างหากที่เป็นเรื่องสำคัญอาจจะไม่ใช่ตัวเรื่องของทำเลหรือโครงการเป็นหลักนะฮะทีนี้ห้องใดบ้างนะครับซึ่งอาจจะต้องระมัดระวังนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับก็คือ 1 ห้องที่ประตูห้องนะครับไปชนกับเสา เหลี่ยม ลิฟต์หรือว่าสิ่งที่เป็นอัปมงคลอันนี้ไม่ควรเลือกนะอันนี้ข้อที่1นะครับคือประตูเข้าไปในห้องที่เราต้องการจะลงทุนเนี่ยนะครับไม่ควรจะตรงกับขอบเสาขอบประตูนะครับเพราะว่าบางโครงการซึ่งพี่เคยไปดูมาเนี่ยนะครับบางทีก็แบบว่าประตูเนี่ยมองตรงไปเนี่ยนะครับเหมือนตรงกับทางเดินแต่ปรากฏว่ามันเจอกับเสานะครับหรือกำแพงของฝั่งตรงข้ามอันนี้ต้องระมัดระวังถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าโอกาสที่จะมีผู้เช่าเต็มตลอดเวลาเนี่ยอาจจะน้อยข้อที่2ก็คือว่าภายในห้องชุดหรือห้องพักของเราเองเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของตัวประตู นะครับประตูทางเข้าห้องถ้าตรงเป๊ะไม่เป็นไรนะครับประตูทางเข้าห้องตรงกับประตูห้องนอนไม่มีปัญหาแต่ถ้าประตูทางเข้าห้องนะครับเยื้องกับประตูห้องนอนชนิดที่วงกบขบกันนะครับคือลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ วงกบขบกันอย่างนี้นะครับคือไม่ได้ถ้าตรงกันอย่างนี้เป๊ะๆไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเยื้องกันแบบนี้นะครับถือว่าไม่ดีถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับจะทำให้คนที่ผู้อยู่พักอาศัยเนี่ยนะครับอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับถ้าสุขภาพไม่ค่อยดีแน่นอนเขาก็อาจจะเช่าได้ไม่ยาวนานถึงแม้เขาจะอยากจะเช่าเราต่อก็ตามนะอันนี้เป็น2แนว วิธีนะครับ checklist นะครับสั้นๆในการที่จะมองเดี๋ยวถ้าเกิดสนใจเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะจริงๆก็น่าจะมีอีกหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชั้น
จ้า
ลงทุนชั้นไหน
ชั้นไหนดี
ชั้นไหนดีชั้นไหนเป็นแบบเป็นเหมือน ชั้นทองชั้นเงินชั้นทองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่โจ
อ่า ได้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 ครับได้ครับ
ค่ะก็ถือว่าอาจจะ ในครั้งต่อไป
ในครั้งต่อๆไปใช่ครับ
ใช่ค่ะเราอาจจะกลับมาคุยกันเฉพาะของเรื่อง Investor
ได้เลยครับก็จะเห็นได้นะครับว่าจริงๆฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับเป็นความรู้ประเภทหนึ่งนะครับ
ค่ะ
LWS ของเรานะครับมีเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับซึ่งเราตั้งใจนะครับอยากจะทำอย่างยิ่งนะครับก็คือในเรื่องของการรวบรวมองค์ความรู้สกัดองค์ความรู้นะครับแล้วก็เผยแพร่องค์ความรู้นะครับไม่ใช่แต่เฉพาะตัวของเราเองไม่ใช่แต่เฉพาะ LWS เองนะครับแต่เราต้องการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้นี้นะครับออกไปนะครับให้กับอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็สังคมได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสิ่งที่ผมได้นำเรียนมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ผมได้สกัดนะครับเรียนรู้นะครับด้วยประสบการณ์ของตนเองมาเป็นเวลาหลายสิบปีตามที่เมื่อกี้ได้เล่าให้ทราบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีรายละเอียดอื่นๆค่อนข้างมากนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันในตอนต่อๆไปนะครับ